สูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับสองตัวนะครับส่วนมากจะ เดินมาที่หลักนะครับ มาเฉพาะด้านนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็เข้ามาที่ตัวรองนะครับ ตัวกันนะครับ กันไว้ก็นี่ก็เข้ามาที่เลขหกนะครับเลขที่ออกมาก็คือห้านะครับสามศูนย์ล่างหกสองนะครับ อันนี้เฉพาะล่างนะครับเด่นล่างนะครับแต่ก็มีหลุดอยู่หนึ่งงวดนะครับที่เข้ามาเลขบนนะครับ เราก็มาดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบก็หาตัวนี้เน้นมาก็มาจับชุดเข้านะครับ เน้นของเรานะครับจะอยู่ที่แถวนี้นะครับอ่า อันนี้ก็หลุดไปหนึ่งอ่าสองงวดนะครับเพราะว่าเดินมาด้านนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับการคำนวณนะครับ หกศูนย์ห้านะครับล่างหกหนึ่งนะครับเราใช้ หลักร้อยนะครับหลักร้อยบวกสองคงที่นะครับสองคงที่เราก็ได้มาที่แปดนะครับ ก็ จากห้านะครับเพิ่มแต้มเป็นหนึ่งนะครับเป็นหกนะครับได้แปดและหกนะครับ เลขที่ออกมาก็คือหกสองนะครับล่างนะครับต่อมาก็ได้เจ็ดและหนึ่งนะครับก็เข้ามาที่หนึ่งหนึ่งล่างนะครับ และต่อมาก็ได้มาที่หกนะครับกับสี่นะครับ สี่ก็สามนะครับเราบวกหนึ่งก็เพิ่มแต้มนะครับก็เป็นเลขสี่นะครับ เราได้หกและสี่นะครับเลขที่ออกมาคือแปดห้าเจ็ดแปดสองล่างหกเจ็ดนะครับเราเข้ามาที่เลขล่างนะครับ อันนี้สิบหน่วยล่างนะครับไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยหรือหลักสิบนะครับก็เป็น สิบหน่วยล่างนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เลขเก้าหนึ่งนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่ ตัวนี้เข้ามาที่สี่หกนะครับ ก็ได้มาที่เลขหกและเก้านะครับ ส่วนมากนะครับก็จะเดินแถวเดียวนะครับแต่ส่วนมากก็จะมีหลุดอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็ได้มาที่ศูนย์และสามนะครับตอนนี้ก็เดินบนนะครับเพราะว่าเลขเข้ามาที่สองศูนย์สองล่างหกหกนะครับ และต่อมานะครับเราได้สี่และสามนะครับสี่กับสามเลขที่ออกมาก็คือสี่สี่หกล่างสี่สี่นะครับ และต่อมานะครับได้หกและเจ็ดนะครับเลขที่ออกมาก็หกสามนะครับ และต่อมานะครับได้หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองก็เลขออกมาก็คือหนึ่งสี่นะครับสี่ล่างนะครับ และต่อมานะครับได้หนึ่งและหนึ่งนะครับเลขที่ออกมาคือเก้าหนึ่งนะครับ ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ตัวกันนะครับเข้ามาที่เลขแปดห้านะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมาได้เก้าและแปดนะครับตัวเลขที่ออกมาคือแปดเก้านะครับก็ เข้าบนห้าเข้ามาสองตัวนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับห้านะครับ ห้านะครับเอายกมานะครับห้าบวกสองคงที่นะครับได้มาที่เลขเจ็ดนะครับส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็สี่เพิ่มแต้มนะครับบวกหนึ่งก็ได้มาที่เลขห้านะครับเราได้เจ็ดและห้านะครับจะเดินต่อหรือไม่ นะครับอันนี้ก็ดูเป็นแนวทางเฉพาะล่างนะครับ รู้สึกว่าเดินเข้ามาก็ตามที่แถวล่างนะครับห้าแถวตัวเด่นนะครับเดินมาก็หนึ่งงวดนะครับสองงวดสามงวดสี่นะครับห้าหก เจ็ด แปด อ่าอันนี้พลาดนะครับก็มาที่เก้าสิบสิบงวดนะครับก็เดินมาที่สิบงวดก็น่าติดตามนะครับ อันนี้ก็ได้มาที่เจ็ดและห้าก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับหาตัวเลขดีๆมาก็ลองมาประกบดูนะครับเผื่อ จะเข้านะครับ สิบหน่วยล่างนะครับก็เป็นแนวทางนะครับส่วนมากจะเดินมาด้านนี้มากกว่านะครับเพราะว่าสถิติเดินมาแถวเดียวนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ